เชื่อแบบนี้นะคะ โชคดีไหลเข้าหาคุณ ความเชื่อข้อแรกก็คือเชื่อในความฝันอันยิ่งใหญ่ เชื่อว่ามนุษย์เราทุกคนเกิดมาเนี่ยมีความสามารถมีศักยภาพอยู่ในตัวที่จะสร้างอะไรก็ได้ที่เขา ปรารถนาต้องการ จริงๆแล้วมนุษย์เราทุกคนน่ะกล้วยเชื่อว่ามีเซนส์อยู่ในตัวทุกคนอยู่แล้ว ถึงบางสิ่งที่อยู่นอกเหนือประสาทสัมผัสการรับรู้ของเราอะประสาทสัมผัสทั้งห้าของเราอะเออมันมีบางอย่างที่ตาเรามองไม่เห็นถูกไหมมีบางเสียงที่หูเราไม่ได้ยิน ทุกคนมีเซนส์เนี้ยอยู่ในตัวมากน้อยขึ้นอยู่กับว่าแต่ละคนจะฝึกใช้มันมากแค่ไหนนะคะ เราทุกคนเกิดมาคือหนึ่งเดียวกันทั้งหมด เป็นพลังงานเดียวกันทั้งหมด เพราะฉะนั้นไม่ว่าพลังงานในการสร้างดวงอาทิตย์ พลังงานในการสร้างเรา พลังงานในการสร้างต้นไม้ มันคือสิ่งเดียวกัน มันคือพลังงานเดียวกัน มันคือมาจากต้นกำเนิดเดียวกันทั้งหมด เราเกิดมาไม่ได้เกิดมาคนเดียว เกิดมาเหมือนมีแองเจิลประจำตัว ครูอ้อยจะบอกคุณแบบนี้เลยนะคะ ถ้าคุณฝึกที่จะเชื่อมโยงกับความยิ่งใหญ่ภายในตัวคุณ จริงๆมันไม่ มันไม่ใช่อะไรที่อยู่เหนือตัวคุณ แต่มันคือตัวคุณอีก อีกมิติหนึ่งนั่นแหละนะคะ เออ เพราะฉะนั้นถ้าเราฝึกที่จะเชื่อมโยงกับเขา เราสามารถที่จะ มีชีวิตในแบบไหนก็ได้ที่เราต้องการ เราสามารถที่จะสร้างอะไรก็ได้ ที่เราคิดขึ้นมา ที่เราปรารถนาได้ โอเคไหม แล้วมนุษย์เราทุกคนเนี่ยเกิดมา มันไม่ได้มีใครสูงหรือว่าต่ำกว่าใคร ไม่ว่าจะเกิดมาในฐานะแบบไหน รูปร่างหน้าตาแบบไหน ยากดีมีจนแค่ไหน เราทุกคนมีคุณค่าในการเกิดมาเป็นมนุษย์หนึ่งคนเนี่ย เท่ากันทั้งหมด คุณไม่ได้เกิดมาสูงส่งกว่าใคร แล้วก็ไม่ได้มีใครเกิดมาสูงส่งกว่าคุณ ข้อที่สองก็คือความเชื่อในการใช้ชีวิตแบบไม่รีบเร่ง ใช้ชีวิตแบบตามโฟลว์ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรีบเร่งจริงๆ พอเราเกิดมาในโลกที่มันมีเวลาใช่ไหม เราก็จะถูกกรอบเวลากำหนด เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณไม่จำเป็นต้องยึดติดอยู่กับกรอบเวลา ขอให้คุณถอยตัวเอง เอาตัวเองออกมาจาก เวลาที่มัน ที่มันจำกัดตัวคุณอะว่าแบบเออจะต้องทำอันนี้ให้ทัน จะต้องทำอันนู้น ให้เสร็จตามกำหนด คุณก็ ปล่อยให้มันไหลไปตามโฟลว์ เออฝึกแบบนี้ไปเรื่อยๆ โอเคนะคะ แล้วคุณจะเข้าใจว่าการใช้ชีวิตแบบ slow life จริงๆอ่ะ มันเป็นยังไง อันที่สามก็คือ สนุกกับชีวิต อืม จริงๆมนุษย์ทุกคนเกิดมา เป้าหมายในการใช้ชีวิตคือ enjoy enjoy life มีความสุข มีความสนุกกับการใช้ชีวิต ไม่ได้เกิดมาเพื่อที่จะเครียด วุ่นวาย เพื่อที่จะแบบอารมณ์ขุ่นมัวกับเรื่องต่างๆ แต่คุณเกิดมาเพื่อที่จะ enjoy กับการใช้ชีวิต เพื่อที่จะสนุกกับการใช้ชีวิต แล้วคุณสังเกตดูนะว่าเมื่อไหร่ที่คุณเติมความสนุกเข้าไปในการใช้ชีวิต คุณจะ คุณจะรู้สึก ด้วยตัวของคุณเองเลยว่ามันแบบฉันเกิดมาเพื่อสิ่งนี้อะไรเงี้ย เพิ่มเติมความสนุก ความสุข ความ เอ่อ เหมือนเด็กอะ ข้อที่สี่นะคะ ก็คืออภัยเร็ว อันนี้เป็นอะไรที่สำคัญโคตรสำคัญมากๆเพราะมันจะทำให้ชีวิตคุณเบาสบายใครที่แบบใช้ชีวิตแบบเก็บความโกรธไว้กับตัวเอง สะสมความโกรธไว้กับตัวเองมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆอ่ะชีวิตคุณจะแบบหนักขึ้นเรื่อยๆหนักขึ้นเรื่อยๆแล้วสุดท้ายก็คือคุณคุณจะไม่สามารถไปต่อกับชีวิตได้เราใช้ชีวิตแต่ละวันใช่ไหมมันก็ต้องมีบางเรื่องที่ทำให้เราบางทีก็รู้สึกแบบไม่โอเคอะไรเงี้ยเออแต่ทันทีที่คุณมีสติรู้ตัวครูขอให้คุณปล่อยวางให้เร็วขอให้คุณให้อภัยให้เร็วเพราะยิ่งคุณอภัยเร็วคุณตัวคุณก็จะยิ่งเบาเร็วขึ้นเท่านั้นคุณจะไม่ถูกความรู้สึกด้านลบความรู้สึกโกรธเกรี้ยวความรู้สึกอาฆาตมาตร้าย ผูก คุณไว้อะเออคุณจะเป็นอิสระจากความรู้สึกพวกนี้สิ่งนี้ไม่ได้ทำเพื่อคนอื่นไม่ทำเพื่อให้คนอื่นรักคุณไม่ทำเพื่อให้คนอื่นยอมรับคุณแต่ทำเพื่อให้ตัวคุณเองมีความสุขข้อที่ห้านะคะสุดท้ายก็คือคิดต่าง ที่เริ่มทำเพจนี้แรกๆนะคะก็คือ สนับสนุนให้พวกคุณทุกคนมีความคิดเห็นที่แตกต่างออกไปเพราะมนุษย์เราเนี่ยเกิดมาถูกหล่อหลอมทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวคุณพยายามหล่อหลอมคุณให้คิดเหมือนกันพอคุณเกิดมาใช่ไหมคุณก็จะถูกสอนให้แบบเออทำเหมือนกับผู้ใหญ่ทำเหมือนกับคนที่เกิดก่อนอืมอย่าคิดอะไรที่นอกเหนือไปจากนั้นอย่าทำอะไรที่มันแตกต่างจากที่พ่อแม่ปู่ย่าตายายเราเคยทำแล้วพอเข้าโรงเรียนเราก็จะถูกสอนให้แบบคิดในกรอบอยู่ในกรอบครูสอนแบบนี้ก็ต้องทำแบบนี้ห้ามห้ามคิดไม่เหมือนเพื่อนห้ามคิดต่างออกไปเวลาที่มีบางคนที่คิดต่างหรือว่าคิดที่ไม่เหมือนคนอื่นน่ะ ก็จะถูกมองว่าแปลกถูกมองว่าแตกต่างถูกมองว่าไม่เหมือนคนอื่นเออซึ่งนั่นมันคือ ทำให้จริงๆความคิดสร้างสรรค์หรือจินตนาการของเด็กอะถูกทำลายหรือว่าถูกทำให้หดหายไปจนบางทีสุดท้ายคือเด็กก็ไม่กล้าที่จะคิดนอกกรอบไม่กล้าที่จะคิดต่างออกไป เพราะกลัวว่าจะถูกบูลลี่กลัวว่าจะถูกมองว่าเป็นตัวประหลาดอะไรเงี้ยเออแต่จริงๆแล้ว คุณทุกคนเกิดมา ไม่มีใครเหมือนกันเลยแล้วก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเหมือนใครโอเคไหมคุณสามารถที่จะดึง เอกลักษณ์ของคุณอะสิ่งที่คุณมีอยู่ในตัวคุณเพียงคนเดียวที่คนอื่นไม่มีใครมีเหมือนคุณเลยคุณเชื่อไหมว่ามนุษย์ เจ็ดพัน ล้านคนอยู่บนโลกเนี่ยมีความสามารถมีคุณค่าอะไรบางอย่างในตัวเขาที่ ไม่มีใครมีเหมือนเลยแล้วก็สามารถที่จะ นำคุณค่าหรือว่านำความดีงามนำศักยภาพเหล่านี้ที่มีอยู่ในตัวเนี่ยออกมาสร้างประโยชน์ให้กับโลกใบนี้ได้แล้วโลกเราก็จะแบบมีความแวรี่แตกต่างหลากหลายที่อัปเกรดโลกให้สูงขึ้นพัฒนาโลกให้ก้าวหน้ามากขึ้นเออห้าข้อนี้เป็นความเชื่อที่ร้อย หวังว่า มันจะถูกสร้างขึ้นในตัวคุณร้อยค่ะเภสัชกรสอนศีลธรรม phesatnokkala ใจยาสัจธรรมสวัสดีค่ะ